สวัสดีครับยามดึก วันนี้ดึกอีกแล้ว นี่เลยหน้าร้านกันเลยนะอ่ะฮะนี่ดูเวลา วันนี้นะครับลูกค้าเข้ามาติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ ในรถ Honda HRV นี่สีที่เลือกเลยนี่ สีดำเดินด้ายแดงยอดนิยมนะ
พร้อมกับอะไรนะพี่
และพร้อมกับพรมกุชชี่นี่โอ้โหสวยๆเลยนะ วันนี้ จะให้ดูรีวิวกันตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับนี่เราก็ นะให้ลูกค้านั่งรอก่อนเนาะเราก็ดูดฝุ่น
คุณ
นะครับแล้วก็จะบริการอย่างนี้นะก่อนติดตั้งทุกครั้ง นะครับมาหาเราเนี่ย เราก็จะทำการดูดฝุ่นดูดอะไรให้อย่างนี้เลย นะครับ เก็บรายละเอียดให้ชัดเจนก่อน นะเดี๋ยว อีกสักครู่เดี๋ยวเราจะพารถลูกค้าเนี่ยไปอยู่ในส่วนของห้องติดตั้ง เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรีวิวให้เห็นตั้งแต่การสวมการติดตั้งอีกรอบหนึ่งนะจะได้เห็นกันจัดๆว่าการติดตั้งของเราเนี้ยบแค่ไหนโอเคครับไปเดี๋ยวเราค่อยไปชมกันต่อครับโอเค อ่ะโอเคครับคราวนี้เราก็จะมาในส่วนของในห้องติดตั้งของเรานะครับนี่เลยเราก็จะให้ชมกันก่อนนะว่าเนี่ยงานของเดิมก็คือสภาพเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะปูเนี่ยแผ่นหลังให้ดูก่อนนะครับว่า งาน QJ แผ่นหลังตัวนี้เนี่ย เวลาใส่เข้าไปแล้วหน้าตาจะออกมาประมาณไหน นะครับให้ดูกันจัดๆเลยนี่นะครับ
แผ่นใหญ่ๆ
แผ่นใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ นะฮะ เพราะว่าก็มีลูกค้าหลายท่านนะถามเข้ามาบอกว่า งาน QJ เนี่ยถ้าซื้อสั่งแล้วไปติดตั้งเองเนี่ยจะวุ่นวายจะยากไหม ก็นี่เลยครับอย่างที่เห็น งานติดตั้ง QJ ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะ
ใช่
นี่นะครับก็คือค่อยๆทำ นะอย่างรถที่เป็นลักษณะ เหมือน
งานเนี่ยงานตรง
crossover หรือว่า SUV ไล่จากข้างหลังทำอย่างเงี้ยก็จะง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าชิ้นหลังเนี่ยจะใหญ่ๆแล้วก็มีแผ่นพับเบาะด้วยนะครับนี่
จะมีแผ่นพับเบาะให้ด้วย
นะครับ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะติดอย่างนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยไล่ในส่วนของข้างล่าง นะครับง่ายๆอย่างนี้เอง นะฮะนี่นะครับนี่คือในส่วนของ
ดูดิครับ ตามซอกตามมุมตามจุดนะครับ
นะครับ นี่เห็นไหมฮะเข้าเหลี่ยมเข้ามุมนะฮะง่ายๆสวยๆอย่างนี้เลย
ลองพับเบาะขึ้นมาดิโอ้โหนี่ครับผม
นี่นะครับ นี่ นะฮะเห็นเลยชัดๆนะครับ
แถว2ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูแถวที่2กันต่อครับ เราจะมาดูในส่วนของแถวที่2นะครับการติดตั้งแถวที่2เนี่ยเราก็จะเลื่อน เบาะคู่หน้าออกไปก่อนนะเพื่อให้มีพื้นที่ในการขยับใส่เข้าไป ถามว่าเพื่ออะไร เพื่อที่1คือ นะครับเดี๋ยวดูเข้าด้านนี้นะฮะกล้องเดี๋ยวเข้ามาดูด้านนี้คือเพื่อที่ให้เวลาเราติดตั้งเนี่ย จะได้ง่ายนะครับแล้วก็แผ่นของ QJ เนี่ย จะตัดมาเนี่ยค่อนข้างลึกนะจะเป็นชิ้นใหญ่แล้วค่อนข้างลึก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราติดตั้งเข้าไปเนี่ยคือมั่นใจได้เลยว่าเรื่องของฝุ่น นะฮะต่างๆจะไม่มีตกลงไปข้างล่าง แน่นอนนะครับเพราะ
เวลาล็อกก็เราก็จะคลิกล็อกอย่างเงี้ยครับผมเป็นลิ้นล็อก
ใช่ครับแล้วก็จะมีเป็นลิ้นล็อกข้างล่างนะครับ นี่สอดไปตามมุมเพื่อให้มันแนบสนิทเพราะข้างล่างเป็นขนหนามอยู่แล้ว นะครับจะไม่มีลื่นหลุดแน่นอน
นี่นะครับ
นะครับนี่
เป็นลิ้นล็อกอย่างเงี้ยครับผม
นะครับ
นี่
ติดตั้งง่ายนะครับค่อยๆทำนะครับไม่ได้ยากนะครับเราค่อยๆทำใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
ลูกค้าที่สั่งทางออนไลน์ติดตั้งเองได้เลยสบาย
ครับ ใช่ครับสามารถทำเองได้เลยที่บ้านนะครับโอเค ตัวนี้อย่าเพิ่งเอาลงนะครับไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเลื่อนเบาะข้างหน้าลงมาก่อนเลยนะครับโอเค ส่วนกุชชี่เดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีการใส่นะครับ
อันนี้ ฝั่งนั่งคนข้าง
ครับคราวนี้ในส่วนฝั่งคนนั่งข้างๆนะครับ เดี๋ยวไปใส่พรมให้หมดก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยใส่กุชชี่ให้ดูทีเดียวโอเคครับ โอเคครับคราวนี้มาในส่วนของ คนนั่งด้านข้างแล้วก็คนขับนะครับก็คือวิธีการ นะครับก็จะค่อยๆใส่ เข้าไปนะฮะมันจะลึกอย่างที่บอกเลยว่าลึกสุดซอย
ต้อง
นะครับมันจะดันเข้าไปลึกมากนะฮะเพราะว่าเวลาเรา เหยียดเท้าเนี่ยคนนั่งข้างหน้าเนี่ยสามารถเหยียดได้เต็มๆเลยนะครับสบายๆนะครับลึกเข้าไปถึงข้างในเลย นะครับงานติดตั้งคือเก็บรายละเอียดทุกจุดอย่างนี้เลย นะครับวันนี้ก็คือจะให้ดูเน้นในเรื่องของวิธีการติดตั้งนะคลิปนี้นะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเห็นเลยว่า วิธีการใส่วิธีการติดตั้งเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับ อย่างนี้ นะฮะสวยๆกัน นะฮะเดี๋ยวก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือของการติดตั้ง พรม ปูพื้น
ลึกไปถึงใต้เบาะเลย
นะครับ ใช่ครับตัวนี้ลึกเข้าไปถึงสุดเลย นะครับเดี๋ยวก็จะมีพรมของกุชชี่ นะฮะ
นี่นะครับวิธีติดกุชชี่นะครับผม
นี่นะครับ ก็จะเป็นแผ่นยาวนะครับวางแล้วก็จะเห็นนะครับจะมีหัวหมุดล็อกธรรมดาเลย นะครับ
นี่
นี่นะครับ
กุชชี่นะครับ
ก็ ล็อกเข้าไปนะฮะเนี่ยฮะแค่นี้เองวิธี ทำความสะอาดก็คือเราก็ปลดหมุดขึ้นมานะฮะให้เด็กล้างรถเนี่ย เอาแผ่นตัวนี้ไปดูดฝุ่นแล้วก็พื้นล่างนี้ก็เอาผ้า ชุบน้ำเช็ดก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค โอเคครับคราวนี้นะครับก็มาดูในส่วนของ ด้านหน้าฝั่งคนนั่งข้างนะครับ
นี่นะครับ
นี่นะครับก็คือจะเห็นเลยตามเหลี่ยมตามมุมขึ้นขอบขึ้นข้าง นะครับก็ย้ำอีกทีนะครับ พรม QJ นะครับ ตัดมาจากหนัง PU เทียบเท่าเนี่ยจริงๆแล้วคือเขา เคลมมาเลยนะว่าเทียบเท่ากับหนังสัตว์เลยนะครับทับกับหนังที่เป็น XPE 2 ชั้นหนา 13 มิล นะครับหนานุ่มไม่เก็บเรื่องของกลิ่น ฝุ่นนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ติดไฟด้วยนะนี่นะครับ ในส่วนของคนนั่งด้าน ข้างนะครับโอเคนี่ฮะล็อกแป๊กเรียบร้อยสัญลักษณ์ตา QJ หัวหมุดเรียบร้อยครบขึ้นขอบขึ้นข้าง นะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับด้านนู้นกันนะครับ วันนี้คือเน้นให้เห็นเลยนะฮะการติดตั้ง เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะจนจบงานเนี่ยนะฮะนี่อย่างที่เห็น นะฮะก็ใช้เวลาไม่นานนี่นะครับแผ่นรีดร้อน นะครับ
เว้าตาม
สวยๆเลยนะครับ
คันเร่ง
ข้างในนี่ก็คือเว้าลึกสุดๆนะครับ ที่พักเท้าเหยียบเท้า นะครับตัดทับไปให้เลยนะครับเวลาวางเท้าเหยียบก็จะได้สบายสบายนุ่มๆแล้วก็นี่รีดร้อน นะครับตัวนี้สัญลักษณ์ QJ แน่นๆเลยนะครับไม่ต้องกลัว นี่เลยนะครับแล้วก็ตบท้ายด้วยนี่เลยครับ แผ่นวางเท้าลายกุชชี่ โอเค สวยๆครับเรียบร้อยจบงามๆ โอเคครับ นี่นะครับสวยๆกันไป โอเคครับเรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับในเรื่องของการ รีวิวนะครับการติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ ในรถ Honda HR-V นะครับก็ไม่ได้ยากนะครับลูกค้าสั่งเนี่ยเอาไปติดตั้งเองที่บ้านก็ได้นะครับ สนใจสินค้าติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับก็คือเรามีหน้าร้านอยู่3ที่ก็คือโลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่บิ๊กซีเอ็กต้าบางใหญ่โลตัสไซน้อยหรือจะติดต่อทางออนไลน์ก็ได้นะครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แล้วครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาชมกันใหม่ว่า จะเป็นในแบบ รุ่นไหนกันอีกนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับ